ลงมือสู้โกงโดย Hand Social Enterprise พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนสู้โกงไปด้วยกัน
ลงมือสู้โกงวันนี้เราจะชวนทุกท่านมาตั้งคำถามนะครับจากการวิเคราะห์การบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยธรรมาภิบาลครับ สวัสดีครับในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างหนักจนไม่รู้ว่าตอนนี้ก็เป็นระลอกที่เท่าไหร่แล้วทุกท่านได้จองหรือฉีดวัคซีนกันบ้างหรือยังครับผมเองเนี่ยก็ได้จองให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านมีอายุเกินหกสิบปีผ่านไลน์หมอพร้อมเรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อก็จะได้คิวฉีดในปลายเดือนมิถุนายนส่วนคุณแม่ก็จะได้คิวฉีดในเดือนกรกฎาคมผมเองเนี่ยก็ได้จองให้กับตัวเองผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม นัดหมายว่าจะได้ฉีดต้นเดือนกรกฎาคมครับจองเสร็จแล้วเนี่ยก็ติดตามข่าวสารรายวันยอดผู้ติดเชื้อกับยอดผู้เสียชีวิตก็ดูจะไม่ลดลงเลยข่าวคราวของภาคส่วนต่างๆที่เคยช่วยเหลือกันด้วยนวัตกรรมทางสังคมอย่างเช่นตู้ปันสุขเหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแสดงว่ารอบนี้น่าจะหนักจริงๆเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะทรุดโทรมลงจริงๆนะครับจนคนจำนวนมากเนี่ยคงไม่ทราบว่าจะเอาสุขที่ไหนเนี่ยไปปันให้ผู้อื่นเสียแล้วยังมีข่าววัคซีนเจ้ากรรมนะที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมสำหรับคนทั้งประเทศนะครับเหมือนหมอที่ตอนนี้พร้อมพยาบาลที่ตอนนี้พร้อมประชาชนที่ตอนนี้พร้อมรับวัคซีนแล้วนะครับ จากหลายเหตุการณ์ข้างต้นเนี่ยผมเองก็ได้คิดว่าเราจะมีส่วนร่วมในการทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง ในวันนี้ก็เลยจะชวนทุกท่านมาวิเคราะห์การจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยหลักธรรมาภิบาล และลองตั้งคำถามดังๆเพราะครั้นจะพูดไปเชิงวิจารณ์เนี่ยกลัวจะถูกดำเนินคดีนะครับก็เผื่อจะไปถึงหูถึงตาผู้มีอำนาจแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรืออย่างน้อยเนี่ยก็จะมีประโยชน์หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยผมจะขอยกมาแค่สี่ข้อก็คือหลักเรื่องประสิทธิภาพและประสิทธิผลหรือที่เรียกว่า effectiveness and efficiency หลักความโปร่งใสหรือที่เรียกว่า transparency หลักการมีส่วนร่วมหรือที่เรียกว่า participation แล้วก็หลักความรับผิดชอบหรือกลไกความรับผิดชอบที่เราเรียกกันว่า accountability มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งที่ได้เกริ่นไปเมื่อครู่นะครับเรื่องของหลักประสิทธิภาพและประสิทธิผล เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในการจัดสรรวัคซีนนั้นผมเองก็ไม่ได้หวังว่าเราจะสามารถฉีดวัคซีนได้พร้อมกันทีเดียวหกสิบล้านคน หรือมีวัคซีนทุกยี่ห้อให้ได้ฉีด แต่สิ่งที่ต้องยอมรับก็คือการวางแผนการจัดหาวัคซีนด้านปริมาณโดสเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครอบคลุมคนในประเทศนั้นยังไม่เพียงพอ เพราะตอนแรกรัฐตั้งเป้าจัดหาวัคซีนทั้งหมดเนี่ยรวมสองยี่ห้อ หกสิบหกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส นะครับซึ่งคิดเป็น สำหรับคนเนี่ย สามสิบสามล้านสามแสนแปดพันห้าร้อย คนคิดเป็นร้อยละก็ประมาณร้อยละห้าสิบนะครับหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั่วประเทศ และก็เพิ่งปรับเพิ่มเป้าหมายในการจัดหาวัคซีนเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม จนสุดท้ายที่สุดก็เปิดหาเพิ่มนะครับเปิดโอกาสให้มีการจัดหาอย่างเต็มที่ให้ครอบคลุมให้ได้เยอะที่สุดนะครับคำถามที่สำคัญที่เราจะตั้งในข้อนี้ก็คือว่าทำไมเราถึงไม่วางแผนจัดหาวัคซีนให้ครอบคลุมซะตั้งแต่แรก หรือว่า ท่านที่มีอำนาจนะครับในการที่จะวางแผนจัดหาวัคซีนนี้ได้ใช้ข้อมูลกลุ่มประชากรที่ฉีดไม่ได้มาคิดไว้ในสมการแล้ว และอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าข้อมูลต่างๆที่ท่านนำมาคิดตัวเลขในการจัดหาวัคซีนนั้นนะครับมันเพียงพอและครอบคลุมไปถึงแรงงานต่างชาติ นักธุรกิจต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ เพราะประเทศไทยและการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่คนไทยนะครับไม่ได้มีแค่คนสัญชาติไทยไกลกว่านั้นถ้าโจทย์คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาโดยเร็วและตามที่รับรู้กันว่ารายได้ส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยมาจากการท่องเที่ยว ฉะไหนเลยเราจึงไม่สั่งไม่ครอบคลุมหรือเกินจำนวนประชากรในประเทศโดยเร็วเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศจะได้กลับมาฟื้นตัวได้โดยไวไม่ต้องไปขอความร่วมมือให้ปิดให้นั่งคนเดียวจนร้านรวงพากันปิดตัวถาวรไปเป็นจำนวนมากนะครับชะโงกดูไกลๆอย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ตอนนี้บล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังและคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยเช่นคุณมิ้นไอโรมาโลน คุณแดนนี่เบลสซิ่งคุณเนทจาก My Mate Nate นะครับแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยบินลัดฟ้าไปอเมริกาเพื่อไปเที่ยวและไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนอกจากความปลอดภัยที่ประเทศเขาให้ได้เนี่ยซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วคิดว่ายังสามารถกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจในสภาวะที่ไม่มีที่ไหนพร้อมนะครับแต่ว่าท่องเที่ยวไทยเนี่ยถ้าทำแบบนั้นก็คือจะพร้อมก่อนในหลายๆประเทศนะครับในเรื่องระบบการจองเพื่อให้ได้ฉีดวัคซีนก็มีอีกหนึ่งคำถามว่ารัฐไม่ทราบหรือว่าระบบการจองนี้จะต้องมีจะต้องสร้างทำไมนะครับในช่วงแรกที่เปิดมายังเป็นแพลตฟอร์มที่ยังไม่พร้อมใช้และยังไม่สามารถรองรับจำนวนคนที่เข้ามาในเวลาเดียวกันเป็นจำนวนมากได้ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยก็ถูกวางไว้เป็นระบบการจองหลักของประเทศ ที่จะต้องมีจำนวนคนไหลเข้ามาจองเป็นจำนวนมากอยู่แล้วจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีอีกหลายระบบมาช่วยในการจองซึ่งในเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็ต้องขอชมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบต่างๆนั้นสามารถวางแผนคำนวณเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นได้ซะตั้งแต่ตอนก่อนที่วัคซีนจะส่งมาหรือเสร็จสิ้นนี่ยังไม่รวมถึงแผนการจำหน่ายจ่ายแจกวัคซีนไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล กลุ่มคนชายขอบ กลุ่มคนไร้บ้าน กลุ่มคนเปราะบาง กลุ่มผู้ที่ไม่สามารถมองเห็นและลงทะเบียนผ่านสารพัดแอปพลิเคชันได้ เพราะความพร้อมของทุกคนไม่เท่ากัน ก็ต้องถามดังๆว่า รัฐเนี่ยได้เตรียม แผนสำหรับประชากรหมดทุกกลุ่มหรือยัง หรือถ้ามีแผนแล้วก็ควรจะกระจายข่าวสารให้ถึงกลุ่มคนเหล่านั้น หรือกลุ่มคนทั่วไป เพื่อให้เขาเกิดความสบายใจนะครับผมเข้าใจว่าการบริหารจัดการวัคซีนในสภาวะที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีความไม่แน่นอนสูง อาจจะไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรได้ถูกต้องนัก แต่เมื่อเป็นงานที่มีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยเป็นเดิมพันนั้นนะครับ ก็ควรจะต้องมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากกว่านี้ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการสร้างแบบจำลองสถานการณ์ หรือ ซีนาริโอ ในการฉีดวัคซีน เหมือนที่ได้เคยคำนวณแบบจำลองสถานการณ์ในการแพร่เชื้อไว้หลายทางด้วยกัน เมื่อครั้งเริ่มต้นวิกฤตการณ์ และเปิดเผยให้ประชาชนได้ทราบ และใช้ข้อมูลที่มีนะครับในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ เท่าที่เห็นดูตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ มีการคำนวณว่า ถ้าเราจะฉีดเนี่ยให้ครอบคลุมเนี่ยเราต้องฉีดวันละเท่าไหร่กี่แสนโดสนะครับ รัฐต้องกลับมาตั้งคำถามว่าจากที่ได้ทำมานะครับ ประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นที่น่าพอใจหรือดีเพียงพอหรือยัง โดยอาจจะมีตัวชี้วัดจากสถิติการฉีดวัคซีนเทียบกับเพื่อนบ้านครับ ซึ่งผมเองก็ยังสงสัยว่าณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ เมียนมาเขาสามารถฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ประมาณ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย โดสแล้ว คิดเป็น สองจุดแปด ของประชากร ขณะที่ไทยสามารถฉีดวัคซีนได้แล้วเมื่อเทียบวันเดียวกันเนี่ยแค่ สองล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก โดส คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ข้อมูลจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะครับ จะเห็นได้ว่าเราแพ้ทั้งทั้งสองเลยนะครับ ทั้งจำนวนโดสและความ เปอร์เซ็นต์การครอบคลุมประชากรของทั้งประเทศ ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับ ว่าในขณะนี้เพื่อนบ้านของเราก็เกิดความไม่สงบในประเทศนะครับที่เมียนมาประกอบกับประเทศของเขาเนี่ยก็มีการขนส่งคมนาคมที่ไม่สะดวกนัก วิถีชีวิตของคนเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม แต่ก็ยังสามารถจัดให้เกิดการฉีดได้มากกว่าประเทศเราเนี่ยเราก็ต้องมาถามกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น รัฐต้องรีบฉีดนะครับ ก่อนที่คนจะเป็นโควิดจนเกิดภูมิธรรมชาติ หรือเสียชีวิตกันไปมากกว่านี้นะครับ มาถึงหลักที่สองที่เราจะชวนวิเคราะห์กันก็คือเรื่องความโปร่งใส ผมเข้าใจว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มเข้าประเทศมาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีนี้ และก็ได้ถูกจัดสรรให้กลุ่มบุคคลผู้มีความสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนประเทศ บุคลากรทางการแพทย์ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการจัดสรรให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณคลัสเตอร์ต่างๆนะครับ เช่นมีคลัสเตอร์ทองหล่อ คลัสเตอร์คลองเตย และผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายหากติดโรค ก็คือผู้สูงอายุ และกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคก็คือ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ที่น่าสงสัยและยังเป็นคำถามคาใจก็คือในกรณีของคุณทอมเครือโสพล ที่บอกว่าตนเองฉีดเข็มแรกตั้งแต่เดือนมีนาคม เข็มที่สองในช่วงเดือนเมษายนนั้น เขาฉีดด้วยโควต้าของใครหรือหน่วยงานไหน กฎกติกาการฉีดเป็นอย่างไร เหตุใดจึงมีการได้ข่าวว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้สามารถฉีดได้ก่อน บุคลากรของที่นั่นที่นี่ทำไมถึงได้ฉีดก่อน จะต้องไปเจรจาอย่างไร ไม่มีการชี้แจงจากรัฐครับ โดยอาจจะเป็นเพราะรัฐอาจจะกลัวคนแห่ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งณเวลาเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กติกาการฉีดที่ค่อนข้างคลุมเครือในช่วงต้นนี้ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่สมบูรณ์รู้กันเฉพาะกลุ่ม และปล่อยให้มีการใช้ดุลพินิจอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้การจัดสรรเกิดความไม่เป็นธรรมเท่าที่ควรครับ จนพบว่ามีการซื้อขายสิทธิ์นะครับ หรือที่เรียกว่าคูปองในการฉีดวัคซีนของบางคลัสเตอร์นะครับ ราคาสูงถึงหลักพันบาท มีข่าวการกักสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนระหว่างกลุ่มการเมืองในพื้นที่ การใช้ดุลยพินิจของประธานชุมชนที่นำเอาสิทธิ์ของคนในพื้นที่เนี่ยไปแจกจ่ายนอกพื้นที่ก็มีนะครับ สรุปคือประชาชนทั่วไปไม่มีใครทราบแผนการฉีดและกติกาที่แท้จริงทั้งหมด ก็ต้องขอตั้งคำถามว่าการจัดสรรทรัพยากรในครั้งนี้เป็นไปอย่างโปร่งใสหรือไม่ แต่ที่แน่ใจแล้วก็คือว่าตรวจสอบได้ยาก ถ้ากติกาของสังคมนี้ก็คือคนที่รู้จักกับผู้มีอำนาจและพวกพ้องจะเป็นผู้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตก่อน ผมจึงไม่แปลกใจครับที่ทุกวันนี้คนทั้งหลายในสังคมจะพยายามรู้จักพยายามสร้างเครือข่ายหรือที่เรียกกันว่า connection กับผู้มีอำนาจ เพราะเป็นการการันตีว่าหากวันใดวันหนึ่งชีวิตเขามีปัญหา ก็จะได้รับการช่วยเหลือโดยมีสิทธิพิเศษมากกว่าชาวบ้านชาวช่องทั่วไป คำถามสำคัญก็คือเราจะอยู่กันไปแบบนี้ใช่หรือไม่ครับ อีกคำถามสำคัญก็คือสัญญาต่างๆที่รัฐทำไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัคซีน การผลิตวัคซีน การซื้อวัคซีนต่างๆเนี่ยมีเปิดเผยเอาไว้ที่ไหนหรือไม่ เท่าที่ผมหาและทราบก็คือไม่มีการเปิดเผย นอกจากเป็นคำพูดที่ออกมาแถลง ซึ่งมีความกำกวมเป็นอย่างมาก เช่นอย่างกรณีการส่งมอบวัคซีน หากติดเรื่องข้อมูลที่เป็นความลับทางการค้า ก็ควรเปิดข้อมูลในส่วนที่เปิดได้ ไม่ใช่ปิดทั้งฉบับแบบนี้ครับ การเปิดเผยอย่างโปร่งใสนี้ไม่ได้มีไว้ให้การทำงานลำบากมากขึ้นนะครับ หากแต่เป็นการทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลและเกิดความเชื่อมั่น เกิดความเข้าใจความยากในการบริหารงานภายใต้วิกฤตการณ์ได้ดียิ่งขึ้น และสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยรัฐรับมือกับวิกฤตการณ์ แน่นอนว่าจะต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการทำงาน รัฐควรรับฟังเสียงและเอาเสียงเหล่านั้นมาใช้ หรือจะให้สังคมเราอยู่กันแบบคลุมเครือและแบบเครือญาติ ไร้ซึ่งความโปร่งใสใดๆเป็นบรรทัดฐานต่อไปกันครับ สาม ประเด็นการมีส่วนร่วม วิกฤตการณ์นี้ทำให้เห็นการพยายามมีส่วนร่วมจำนวนมากจากภาคประชาชน ภาคเอกชน มีการทำเตียงที่มาจากกระดาษพับ มีการช่วยกันสร้างโรงพยาบาลสนามของคุณพิมรี่พายและท่านอื่นๆ การเอื้อเฟื้อสถานที่ฉีดวัคซีนจากภาคเอกชน จากหน่วยงานต่างๆ ค่ายมือถือทั้งสามค่ายหลักที่เข้ามาช่วยในการลงทะเบียนนัดรับวัคซีน ไปจนถึงความพยายามที่จะช่วยรัฐในการจัดหาวัคซีนทุกช่องทาง แต่สิ่งที่ประชาชนคนธรรมดามีส่วนร่วมในการออกความเห็นในการตั้งคำถามไปจนถึงวิพากษ์วิจารณ์ ก็เหมือนในท้ายข้อที่แล้วที่ได้คุยกันมานะครับ รัฐก็ควรจะต้องรับฟัง ควรที่จะต้องตอบคำถามให้พวกเขาเข้าใจ ไม่ควรไปหาทางใช้กฎหมายให้เขาไม่พูด หรือดำเนินคดีกับเขา และถ้าเป็นไปได้ก็ควรบริหารการมีส่วนร่วมโดยการเปิดเผยข้อมูล สิ่งที่ขาดเพื่อให้เกิดการร่วมด้วยช่วยกันมากกว่ากลัวเสียฟอร์มครับ ประเด็นธรรมาภิบาลเรื่องสุดท้ายที่เราจะเอามาตั้งคำถามก็คือกลไกความรับผิดชอบหรือความรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องวัคซีนแล้วก็เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน เช่นกรณีสนามมวย เรื่องบอล เรื่องการปล่อยให้มีการลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาตินะครับ ตามชายแดน หากมีความคืบหน้าใดที่มีการดำเนินการแล้วเนี่ย รัฐก็ควรแถลงผลนะครับ ผมเองเนี่ยก็ขอวอนให้สำนักข่าวต่างๆช่วยติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะครับ และสรุปให้ประชาชนได้เห็นด้วยว่ากลไกความรับผิดชอบของสังคมนี้ยังมีอยู่ จะได้เกิดเป็นบรรทัดฐานของสังคมต่อไป ไม่งั้นพวกเราก็จะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องที่สามารถกระทำได้ในสังคม ส่วนประเด็นเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนในช่วงต้นนี้ คำถามก็คือว่าความประมาทของผู้มีอำนาจฝ่ายรัฐบางท่าน การบริหารการจัดสรรวัคซีนที่ล่าช้าเนี่ยจะไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยหรือ จะมีการเอาผู้ที่มีความสามารถเข้ามารับผิดชอบช่วยท่านนายกบริหารจัดการหรือไม่ การแสดงความรับผิดชอบนี้นะครับ ก็อาจกระทำได้โดยออกมายอมรับในข้อผิดพลาดนะครับของตนเอง การขอโทษสังคม การกล้าลงโทษบุคคลที่ทำงานผิดพลาด แม้จะเป็นพวกพ้องหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันสักเพียงใด ไปจนถึงการเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเข้ามาบริหารทำงานแทนในหน้าที่นั้นๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากไปถึงผู้มีอำนาจว่าท่านก็อย่าเพิ่งโมโหโกรธา หรือมึนงงว่าจะต้องทำอย่างไรกับคำวิพากษ์วิจารณ์หลากหลาย นะครับ จนไปดำเนินคดีกับผู้ให้ความเห็นนะครับ หรือว่าทำอะไรไม่ถูกนะครับ เหมือนนักมวยที่เมาหมัดนะครับ ผมก็ขอวิงวอนให้ท่านทั้งหลายเนี่ยบริหารจัดการวัคซีนและสถานการณ์โดยยึดเอาประชาชนเป็นสำคัญ ด้วยหลักธรรมาภิบาลให้ได้โดยเร็วนะครับ โดยอาจจะเริ่มจากการค่อยๆชี้แจง เปิดเผยอย่างโปร่งใส ขอความช่วยเหลือจากทางภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และผมขอให้กำลังใจฮีโร่ด่านหน้าก็คือบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงผู้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นเจ้าหน้าที่รับบัตรคิวนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารตรวจบัตร เจ้าหน้าที่ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ อาสาสมัคร หน่วยงานราชการและเอกชนที่ช่วยกันอย่างแข็งขัน และก็ขอเป็นกำลังใจให้สังคมไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างดีที่สุด บาดแผลที่โควิดทิ้งไว้ทำให้ทั้งเศรษฐกิจและสังคมอ่อนแอลง แต่ในเรื่องธรรมาภิบาลในสังคมไปจนถึงคุณธรรมประจำใจของทุกท่าน ที่เป็นค่านิยมหล่อหลอมสังคมก็อย่าให้ลดน้อยถอยไปกว่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ลงมือสู้โกง สนับสนุนโดย กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ปปช.